สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนห้วยแก้วครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านซูนามินะครับ ร้านนี้ขายซูชิแล้วก็อาหารญี่ปุ่นที่เป็นเซตแบบเป็นเซตนะครับ คนแน่นมากครับร้านนี้ร้านดังนะครับ ขายตอนเย็นครับ ร้านซูนามิครับอยู่บนถนนห้วยแก้วนะครับผม ดูครับบรรยากาศคึกคักมาก เราลองเข้าไปชิมอาหารญี่ปุ่น เข้าไปชิมซูชิร้านซูนามิกันครับ ครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านซูนามินะครับร้านอาหารญี่ปุ่นบนถนนห้วยแก้วครับ แล้วก็ที่ผมสั่งมาทานนี่นะครับ อันนี้เป็น ไก่ย่างซีอิ๊วนะครับ ก็ นี่เป็นเนื้อไก่เลยนะครับ ไม่มีกระดูกเลยนะครับ เป็นเนื้ออย่างเดียวเลย เดี๋ยวลองชิมนะครับ นี่ เป็นไก่ย่างซีอิ๊วแบบหวานนะครับ ไก่เนื้อนุ่มครับ ทานกับข้าวน่าจะอร่อย แล้วก็ ทานกับข้าวกับซุปมิโซะน่าจะอร่อยนะครับนี่คือไก่ ย่างซีอิ๊วครับร้านซูนามิครับ ถนนห้วยแก้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ เป็นเซตครับ ก็เป็น อร่อยครับซุปมิโซะครับ นี่ครับ เซตไก่ย่างซีอิ๊วครับ ร้านซูนามิครับ